สวัสดีครับหลายๆคนที่สนอกสนใจเรื่องของข่าวสารการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้พิการนะครับซึ่ง ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอมาตรการเงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการ 1,000 บาทเพื่อช่วยเหลือคนพิการที่มีความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งจะจ่ายเพียงครั้งเดียวให้แก่ผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการคนละ 1,000 บาทโดยไม่ต้องลงทะเบียนซึ่งมีอยู่กว่า 2 ล้านคนทั่วประเทศนะครับและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อมีมติในวันที่ 28 เมษายนนะครับซึ่งก็มีการโพสต์ลงใน Facebook ของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนั่นเองนะครับซึ่งในวันดังกล่าวก็มีทั้งท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้พิการซึ่งเราได้ยินมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนหลังจากนั้นทางกระทรวงพม.หรือกระทรวงพัฒนาสังคมก็ได้มีการประชุมคณะทีมงานทั้งหมดในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินเยียวยาอย่างไรมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรในการที่จะโอนเงินไปยังบัญชีของผู้พิการนะครับให้ได้รับกันโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานก็มีแบนเนอร์ขึ้นมา1แบนเนอร์นั่นก็คือคนพิการยิ้มได้ รัฐช่วยเหลือ 1,000 บาททุกคนสู้ภัยโควิด -19 พม.เร่งโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน เงินออก 29 พฤษภาคมนี้นี่ก็เป็นแบนเนอร์ซึ่งมาจาก Facebook ส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์นั่นเองหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเป็น Facebook แท้หรือเปล่าอะไรยังไงมีจุดสังเกตแน่นอนครับตรงนี้ครับนะครับในแบนเนอร์นั้นนะครับมีการกดถูกใจ 3.5 พัน คนเลยทีเดียวและที่สำคัญในวันนั้นนะครับนอกจากการกดถูกใจในแบนเนอร์ตัวนี้แล้วยังมีการแชร์ไปจนถึง 1.3 พันครั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นยืนยันได้แน่นอนว่าอันนี้เป็นแบนเนอร์มาจาก Facebook ของท่านจุติไกรฤกษ์จริงแท้แน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้หลายๆคนสบายใจได้ทีนี้เรามาดูกันต่อนิดหนึ่งนะครับว่าหน้าตา Facebook เป็นอย่างไรของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ครับเป็นรูปหน้าของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพัฒนาสังคมแล้วก็มีแบนเนอร์เราไม่ทิ้งกันอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเรามาดูกันครับว่านี่แหละครับมีผู้กดถูกใจ Facebook ของท่านจุติไกรฤกษ์ 83,052 คนนะครับขณะเดียวกันก็มีคนติดตาม Facebook นะครับ 6,994 คนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ และที่สำคัญครับมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าตา Facebook ที่ท่านได้โพสต์แบนเนอร์อันนั้นลงไปนะครับ พร้อมกับข้อความอันนี้สำคัญเลยนะครับ โพสต์ไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมเวลา 17:21 น.นะครับ โพสต์ไป 19 พฤษภาคม 17:21 น.พร้อมข้อความที่บอกว่าพร้อมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท ให้คนพิการ 2 ล้านคนทั่วประเทศ 29 พฤษภาคมนี้ ขณะนี้หน่วยงานท้องถิ่นและกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ส่งบัญชีของทุกคนครบถ้วนแล้ว ซึ่งจะมีการตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าธนาคารไปยังบัญชีของแต่ละคน รวมทั้งโอนเงินสดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อจ่ายให้กับคนพิการโดยตรง ในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ โดยคนพิการทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาท ย้ำนะครับว่า 1,000 บาทและได้ครั้งเดียว นี่มาจาก Facebook ของท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพัฒนาสังคมโพสต์เอาไว้ 19 พฤษภาคม 17:21 น.เพราะฉะนั้นเหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ เตรียมตัวรับการโอนเงินจากกระทรวงพม.ได้เลยนะครับสำหรับผู้พิการกว่า 2 ล้านคนทั่วประเทศ อันนี้ยืนยันจาก Facebook ของท่านรัฐมนตรีเอง รับรองจริงแท้แน่นอนครับ